ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ นิทานคติธรรมครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่า โชคร้ายหรือความบังเอิญนั้น มีอยู่จริงหรือไม่ เรามักจะปลอบใจตัวเองว่า เรื่องนี้มันเป็นความบังเอิญ เมื่อสิ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้น แต่ในทางธรรมแล้ว ทุกสิ่งบนโลกนี้ล้วนมีเหตุและผลรองรับ ความบังเอิญที่เราเห็น แท้จริงแล้วคือความสัมพันธ์ของเหตุปัจจัยที่ซับซ้อนเกินกว่าสติปัญญาของมนุษย์จะตามทัน วันนี้ผมจะเล่าเรื่องของชายคนหนึ่ง ที่เชื่อมั่นในความบังเอิญ จนกระทั่งโชคร้ายเหล่านั้นนำพาเขาไปสู่ความจริงที่ว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเขา ล้วนเป็นเงาของการกระทำในอดีต เรื่องราวของเขา จะทำให้เรามองโลกนี้เปลี่ยนไปตลอดกาลครับ
บทที่หนึ่ง กำแพงเงินกับความเงียบ คุณอาคินเป็นสถาปนิกผู้โด่งดัง และประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตการงาน สตูดิโอของเขาคืออาคารกระจกสูงเสียดฟ้า รายล้อมไปด้วยเงินทองและชื่อเสียง แต่หัวใจของเขากลับเต็มไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นหรืออุปทานในความสำเร็จ คุณอาคินมักเชื่อว่าชีวิตของเขาถูกขับเคลื่อนด้วยความสามารถที่เหนือกว่า และโชคที่มาอย่างถูกจังหวะ เขาไม่เคยคิดว่าความสำเร็จเหล่านี้เกิดจากการลงมือทำที่บริสุทธิ์ใจ แต่เชื่อว่าเป็นเพียงความบังเอิญที่เข้าข้างคนเก่ง ในทางตรงกันข้าม คุณพิมพ์ภรรยาของคุณอาคิน มักจะหาเวลาไปทำบุญ และให้ทานอยู่เสมอ เธอเคยบอกคุณอาคินว่า เรายิ่งให้มากเท่าไหร่ ความดีนั้นก็จะกลับมาเป็นเกราะป้องกันให้เราเอง แต่คุณอาคินมักหัวเราะและบอกว่า ไร้สาระ ชีวิตเราขึ้นอยู่กับโชคและโอกาสต่างหาก ความสุขภายนอกที่บ้านหลังใหญ่ของคุณอาคินจึงถูกครอบงำด้วยความเงียบและความเหินห่าง เพราะคุณอาคินยึดติดกับการสร้างกำแพงเงิน จนลืมดูแลกำแพงใจที่เชื่อมโยงกับภรรยาและลูกๆ ความสุขของเขากำลังรอวันพังทลายลงด้วยเหตุเล็กๆ ที่เขาเคยมองข้าม บทที่สอง ผีเสื้อในสวนดอกไม้ ในฤดูใบไม้ผลิปีนั้น คุณอคินได้จ้างเด็กหญิงริน เข้ามาเป็นลูกจ้างในบ้านเพื่อช่วยดูแลสวนดอกไม้ เด็กหญิงรินอายุเพียง สิบหก ปี มีใบหน้าที่ดูเศร้าหมอง และมักนั่งดีดพิณเงียบๆในสวน เธอมีความสามารถด้านดนตรีที่น่าทึ่ง แต่ดูเหมือนมีความลับบางอย่างเก็บซ่อนอยู่ วันหนึ่ง คุณอคินเห็นรอยแผลเป็นขนาดใหญ่บนแขนของริน เขาถามถึงที่มา รินตอบเพียงว่า มันเป็นเรื่องโชคร้ายในอดีตค่ะ คำตอบนี้ทำให้คุณอคินรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก ในช่วงเย็น คุณอคินกำลังตรวจงานก่อสร้างโปรเจกต์ใหญ่ และรู้สึกหงุดหงิดเมื่อลูกค้ารายใหญ่ปฏิเสธงานของเขาอย่างไม่มีเหตุผล เขาโมโห และทุบโต๊ะจนทำลายแบบแปลนที่พิมพ์วาดไว้สำหรับบ้านพักต่างอากาศของพวกเขาเอง ขณะที่คุณอคินกำลังระเบิดอารมณ์ เขากลับเห็นภาพย้อนอดีตอย่างรวดเร็ว ย้อนไปเมื่อ สามสิบ ปีก่อน คุณอคินในวัยหนุ่ม ขับรถซิ่งด้วยความประมาทเพื่อจะไปนัดสำคัญ และชนเข้ากับร้านขายดอกไม้เล็กๆ ของหญิงชราคนหนึ่ง พังยับเยิน เขาไม่ได้สนใจใยดี และจ่ายเงินค่าเสียหายเพียงน้อยนิดเพื่อให้เรื่องจบไปอย่างรวดเร็ว เพราะเขาเชื่อว่า มันก็แค่เรื่องบังเอิญที่ฉันรีบไปหน่อย คุณอคินไม่เคยรู้เลยว่า หญิงชราผู้นั้นต้องสูญเสียทุกอย่าง และหลานสาวตัวเล็กๆของเธอ ต้องประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บสาหัส หลานสาวคนนั้น คือเด็กหญิงริน เงาของผีเสื้อที่เขาทำลายร้านดอกไม้ในอดีต ได้เริ่มโบยบินกลับมาหาเขาแล้ว โดยที่เขาไม่รู้เลยว่า รินคือใคร
บทที่ สาม สายฝนแห่งความสูญเสีย และแล้วโชคร้ายที่ดูเหมือนความบังเอิญ ก็มาเยือนคุณอาคินพร้อมกันในวันเดียว เหตุการณ์ที่หนึ่งโชคร้ายทางธุรกิจ โปรเจกต์ที่ทำเงินมหาศาลให้กับคุณอาคิน ประสบปัญหาทางเทคนิคอย่างไม่คาดฝัน ตึกเริ่มทรุดตัว และชื่อเสียงที่สร้างมาก็พังทลายลงในชั่วข้ามคืน คุณอาคินโทษเป็นเพราะความบังเอิญที่โครงสร้างมีปัญหา ทั้งที่จริงแล้วเขาเคยลดสเปคการก่อสร้างเพื่อประหยัดเงินในอดีต เหตุการณ์ที่สองโชคร้ายในครอบครัว คุณพิมพ์ตัดสินใจขอหย่า ด้วยเหตุผลที่คุณอาคินใช้ชีวิตอยู่กับงานจนลืมความรู้สึกของครอบครัว เธอบอกว่า ฉันอยู่กับคุณมานาน แต่ฉันไม่ได้อยู่กับความสุขของคุณเลย คุณอาคินล้มลงในสตูดิโอที่ว่างเปล่า ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก เขาตะโกนก้องว่า ทำไม ทำไมโชคร้ายพวกนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉันพร้อมกันด้วย มันไม่ยุติธรรม มันเป็นแค่ความบังเอิญที่เลวร้ายที่สุด นี่คือช่วงที่วิบากกรรมส่งผลอย่างรุนแรง คุณอาคินยังคงยึดติดกับความคิดที่ว่า เขาเป็นเหยื่อของโชคชะตา โดยไม่ตระหนักเลยว่า ทุกข์ที่เขากำลังเผชิญอยู่ ล้วนมีที่มาจากการกระทำของตนเองทั้งสิ้น
บทที่ สี่ ลายแทงที่ไร้ตัวตน
เมื่อธุรกิจล้มเหลว คุณอาคินต้องสูญเสียทรัพย์สินเกือบทั้งหมด เหลือไว้เพียงบ้านหลังเล็กๆ ที่เคยเป็นบ้านพักตากอากาศที่พิมพ์ตั้งใจวาดแบบไว้ และรินก็ยังคงทำงานอยู่ในสวนของบ้านหลังนั้น ในช่วงที่ตกต่ำที่สุด คุณอาคินบังเอิญ ที่จริงคือไม่บังเอิญ ไปพบสมุดบันทึกเก่าๆของคุณพิมพ์ ในสมุดนั้นมีลายแทงของการให้ทานที่คุณพิมพ์ทำมาโดยตลอดชีวิต ไม่ใช่การให้เงินก้อนโต แต่เป็นการให้ความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆแก่คนที่ลำบาก คุณอาคินอ่านเรื่องราวหนึ่งที่พิมพ์เขียนไว้เมื่อสิบปีก่อน วันนี้เจอช่างไม้คนหนึ่งที่ซื่อสัตย์มาก ทำงานดี แต่ไม่มีเงินซื้อเครื่องมือ เราตัดสินใจช่วยซื้อเครื่องมือชุดใหม่อย่างเงียบๆ โดยไม่บอกเขา บริจาคเงินจำนวนเล็กน้อยให้แก่มูลนิธิที่ให้ทุนนักเรียนดนตรียากจน เพื่อให้พวกเขามีโอกาสได้เล่นดนตรีต่อไป คุณอาคินตกใจเมื่อรู้ว่าช่างไม้ที่ซื่อสัตย์ที่พิมพ์เคยช่วย คือช่างซ่อมตึกคนเดียวที่เข้ามาช่วยกอบกู้โครงสร้างโปรเจกต์ที่ล้มเหลวของเขาไว้ได้ทันเวลา ทำให้เขายังเหลือเงินทุนก้อนสุดท้ายอยู่ และเงินทุนที่พินบริจาคให้มูลนิธินักเรียนดนตรี คือทุนที่ทำให้เด็กหญิงริน ได้มีพิณมาเล่นเพื่อบรรเทาความทุกข์ในวัยเด็ก คุณอาคินเริ่มเข้าใจแล้วว่า ความเมตตาของพิมพ์ หรือกุศลกรรม ได้ถูกส่งผ่านไปเป็นเหตุที่กลับมาช่วยเหลือเขาในรูปแบบที่เขาคาดไม่ถึง
บทที่ ห้า เฉลยเงาผีเสื้อ คุณนาคินเดินไปหาเด็กหญิงรินที่กำลังนั่งดีดพิณในสวน เขานั่งลงข้างๆ และถามถึงพิณของเธอ รินบอกว่า พิณนี้เป็นของขวัญจากมูลนิธิที่ใจดีช่วยเธอไว้ตอนเด็กๆ คุณนาคินมองรอยแผลเป็นบนแขนของรินอีกครั้ง และความจริงก็ตีแสกหน้าเขาอย่างรุนแรง คุณอาคิน ริน อุบัติเหตุที่ทำให้หนูมีแผลเป็น มันเกิดขึ้นที่ร้านดอกไม้ใช่ไหม รินพยักหน้าเงียบๆ และเล่าว่า หนูจำได้ว่า ตอนนั้นหนูรอคุณย่ากลับมาจากการเก็บดอกไม้ แต่มีรถคันหนึ่งชนร้านจนพังยับเยิน คุณย่าเสียใจมากจนล้มป่วยและจากไปในที่สุด หนูต้องออกจากบ้านและใช้ชีวิตตามลำพัง การเฉลยปม คุณอคินตระหนักว่า เงาของผีเสื้อที่เขาเคยทำลายเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ไม่ได้จบลงที่ร้านดอกไม้ แต่ได้ส่งผลต่อเนื่องเป็นห่วงโซ่แห่งกรรม จนกลับมาหาเขาในรูปแบบของความเงียบเหงาในบ้าน และการล้มละลาย คุณอาคินทรุดตัวลงพร้อมสารภาพความจริงทั้งหมดต่อรินว่า
ฉันคือคนที่ทำลายร้านดอกไม้ของย่าหนู ฉันคือต้นเหตุของโชคร้ายในชีวิตหนู และความโชคร้ายที่ฉันได้รับวันนี้ มันไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือผลที่ฉันต้องรับ รินมองคุณอาคินด้วยความเข้าใจ และเธอยื่นมือที่เต็มไปด้วยรอยแผลเป็นมาแตะไหล่เขา คุณอา ย่าเคยสอนว่า ไม่มีใครจมอยู่กับวิบากกรรมไปตลอด ถ้าเราเปลี่ยนเหตุในวันนี้ ผลในวันหน้าก็จะเปลี่ยนค่ะ
บทที่ หก วันนี้ที่เข้าใจเหตุ หลังจากสารภาพความจริง คุณอคินก็เริ่มใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยหลักธรรมใหม่ อิทัปปัจจยตา และกฎแห่งกรรม เขาไม่ได้มองโชคร้ายเป็นความบังเอิญอีกต่อไป แต่เป็นสัญญาณที่ชี้ให้เห็นว่าเหตุในอดีตของเขาเป็นอย่างไร เขาเริ่มจากการสร้างเหตุใหม่ หนึ่ง การยอมรับผล เขาไม่ได้โกรธแค้นต่อการล้มละลาย แต่ยอมรับว่านี่คือผลของการกระทำที่เคยประมาท สอง ความเพียรในการแก้ไข เขาก่อตั้งมูลนิธิเล็กๆ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ โดยเฉพาะเด็กกำพร้า สาม การให้อภัย เขาเริ่มให้อภัยตัวเองที่เคยเป็นคนประมาท และให้อภัยต่อผลที่เกิดขึ้น คุณอาคินกลับมาหาคุณพิมพ์ ไม่ใช่เพื่อขอให้เธอกลับมาอยู่ด้วยกัน แต่เพื่อขอบคุณที่เธอได้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตาไว้ในชีวิตของเขา คุณพิมพ์ยิ้มและกล่าวว่า การทำความดีนั้นไม่ต้องการเหตุผล ไม่ต้องรอผลตอบแทน การทำดีก็คือเหตุที่ดีที่สุดแล้วครับ ความบังเอิญในชีวิตของคุณอาคินได้ถูกคลี่คลายแล้ว ทุกข์ที่ได้รับคือ เงาของผีเสื้อที่เขาเคยทำลาย แต่ความช่วยเหลือที่ได้รับก็คือดอกไม้แห่งความเมตตาที่ภรรยาเขาได้ปลูกไว้ นิทานคติธรรมเรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่าชีวิตของเราไม่ได้ถูกกำหนดด้วยโชคชะตาหรือความบังเอิญครับ แต่ถูกกำหนดด้วยการกระทำของเราเองทุกขณะ การเข้าใจอิทัปปัจจยตา คือการเข้าใจว่า วันนี้ที่เรากำลังหายใจอยู่ คือโอกาสเดียวที่เราจะสามารถเปลี่ยนเหตุเพื่อสร้างผลที่ดีงามในอนาคตได้ครับ